ในทุกๆปีเนี่ยนะฮะก็จะมี หนึ่งในพิธีกรรมสำคัญนะของชาวมุสลิมก็คือการประกอบพิธีฮัจญ์นะซึ่งต้องเดินทางไปที่ประเทศ ซาอุดิอาระเบียนะฮะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็มีคน ที่ไปทำพิธีฮัจญ์เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านคนนะฮะ ในจำนวนนี้เนี่ย หนึ่งจุดหก ล้านคนนั้นเป็นคนต่างชาติอีก สองแสน คนนั้นเป็นชาวซาอุดิอาระเบียนะฮะ ในจำนวนผู้ทำพิธีฮัจญ์เนี่ย หนึ่งจุดหก ล้านคนที่เป็นต่างชาตินั้นส่วนใหญ่ก็เป็นคนเอเชียนะเนื่องจากว่าณเวลานี้เนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าชาวมุสลิมในโลกส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นชาวตะวันออกกลางใช่ไหมฮะแต่ความจริงแล้วเนี่ย ประชากรส่วนใหญ่ของชาวมุสลิมในโลกนี้เนี่ยปัจจุบันนั้นเป็นชาวเอเชียไม่ว่าจะเป็นจากเอเชียใต้หรือว่าจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ ดังนั้นในปีนี้เนี่ย คน หนึ่งจุดแปด ล้านคนก็เลยเดินทางไปทำพิธีฮัจญ์นะที่ซาอุดิอาระเบียนะก็คือการเดินทางไปยังทั้งนคร เมกะแล้วก็ เมืองเมดินานะฮะ แต่ว่า พิธีฮัจญ์เนี่ยต้องเรียนนิดหนึ่งว่าเป็น พิธีที่ เป็นหนึ่งในข้อปฏิบัติหลักห้าประการนะของชาวมุสลิมนะฮะ ได้แก่การปฏิบัติการปฏิญาณตนนะว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์อัลลอฮ์แล้วก็ศาสดามูฮัมหมัดเป็นเป็นศาสนทูตของพระองค์นะฮะแล้วก็มีการละหมาดนะการถือศีลอดการบริจาคทานเรียกว่าซะกาตแล้วก็สุดท้ายก็คือพิธีฮัจญ์นะฮะแต่ว่า พิธีฮัจญ์นั้นเนี่ยมีข้อยกเว้นนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่มีความสามารถนะฮะ หมายความว่าถ้าหากว่ายังไม่มีสตุ้งสตังที่จะเดินทางไปนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นข้อบังคับนะ มีไว้บังคับสำหรับคนที่มี มีความสามารถนะมีเงินที่จะเดินทางไปนะจะเป็นหนี้เป็นสินไปกู้เงินไปทำฮัจญ์นี่ไม่ได้นะต้องมาจากทรัพย์สินนะของตนเองเท่านั้นนะฮะ ทีนี้การไปทำฮัจญ์นั้นก็มีค่าใช้จ่ายนะอยู่พอสมควรเลยนะสำหรับประเทศไทยแล้วนั่นนะก็ตกคนละ สองแสนบาทขึ้นนะ สองแสนห้าหมื่น บาทโดยเฉลี่ยนะฮะเวลาไปก็ไม่ได้ไปหนึ่งคนไปสองคนนะเป็นอย่างน้อยนะก็ค่าใช้จ่ายก็สูงพอสมควร ก็ก็ทำให้แต่ละปีก็จะมีคนที่ เดินทางไปนะจำนวนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ใน ศาสนาอิสลามแล้วนั้นเนี่ยพิธีฮัจญ์เนี่ยจะจัดขึ้นนะในแต่ในแต่ละปีนั้นเนี่ย บนพื้นฐานของปฏิทิน จันทรคตินะ ซึ่งจะแตกต่างจากปฏิทินสุริยคติดังนั้นพิธีฮัจญ์ในแต่ละปีนั้นเนี่ยนะจะไม่ตรงตามปฏิทินสุริยคติเช่นในปีนี้เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงนะของเดือนมิถุนายนนะกลางมิถุนายนนะฮะซึ่งก็เป็นช่วงที่ซาอุดิอาระเบียนั้นเนี่ยอยู่ในฤดูที่ร้อนจัดนะอุณหภูมิ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียสนะฮะแต่ถ้าย้อนกลับไปหลายปีก่อนพิธีฮัจญ์อาจจะอยู่ในช่วงฤดูหนาวก็ได้นะ หรือว่าช่วงฤดูที่อากาศปกติก็ได้ก็จะสลับวนไปนะเพราะว่า ฤดูกาลนะตามวันเวลาจันทรคตินั้นเนี่ยนะก็จะไม่เท่ากับสุริยคตินะ ก็ทำให้มีคนเสียชีวิตเนี่ยยอดล่าสุดนะกล่าวว่ามีมากกว่านะห้าร้อยคนนะที่เสียชีวิต จากภาวะลมแดดฮีทสโตรกนะจากภาวะอากาศร้อนนะในซาอุดิอาระเบียนะฮะ ที่จริงแล้วเนี่ยทางการของซาอุดิอาระเบียนะก็ได้พยายามที่จะปรับปรุงพวก facility ต่างๆเพื่อรองรับนะผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยทาง มีการติดแอร์มีการ มีการพยายามที่จะที่จะสร้างความอำนวยความสะดวกนะให้ ผู้ที่ไปไปประกอบพิธีนั้นอยู่มากแล้วนะแต่ว่าก็เนื่องจากว่าอยู่ในช่วง ร้อนสุดๆในปีนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่มาของการเสียชีวิต จำนวนมากครับตรงนี้ครับ